ทำอะไรอยู่ตรงนี้ลูก โอ้โห สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ อ่า เราก็เจอแสงแดดวันแรกนะคะ เนี่ย ดูเจ้าขาวสิ มานั่งเฝ้ากระท่อม หลังจากที่ฝนตกมานาน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสะพานไทยลาวข้ามฝั่งกันนะคะ สะพาสะพานที่เราโดนน้ำท่วมมา พี่อาทิตย์น่าจะซ่อมเสร็จแล้วแหละ ดูสิ โอ้อ้าว พี่อาทิตย์ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไรคะ อ้าว พี่อาทิตย์คุณ
กูไม่ใช่พี่อาทิตย์เว้ย
ฮะ <laughs>
กูยักษ์
คุณเป็นอะไรนี่
เป็นยักษ์
<laughs>
เคยดูเหรอไอ้ผีอ้วน
อืมโอ
ไอ้ผีอ้วน
้
มึงจะออกจากร่างเมียกูไหมไอ้ผีอ้วน เมื่อไหร่มึงจะเอาหุ่น เอาหุ่นเพียวลมของเมียกูคืนมา ไอ้ผีอ้วนมึงสิงเมียกูนานเกินไปแล้วนะ มึงสิงน้องหน่อยของกูนานเกินไปนะ แต่ก่อนน้องหน่อยกู เคยผอมเพรียว แต่พอมึงมาสิงนะ ไอ้ผีอ้วน มึงทำให้เมียกูอ้วนขึ้นทุกวันทุกวัน กูจะเอามึงออกวันนี้แหละ นี่ของกู ด้ามผาประหลัดขิก ลงอาคม อืม ขอนสองแฉกแมกนัม ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดของกู
<chuckles>
จะงัดมึงออกวันนี้แหละ ไอ้ผีอ้วน
โอ้ย
เฮ้ย
ควันอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่ยักษ์เข้าสิงหลังจากที่ไปดูธี่หยดมานะคะ ทุกคนดู <chuckles> หลังจากที่ไปดูธี่หยดมา อาการก็จะประมาณนี้นี้เลยนะคะ ทุกคนดู โอ้ ไม่น่าพาไปดูเลย คุณเป็นอะไรมากไหมนี่ ฮะ
ซ่อมสะพานไทยลาวเนี่ย
เหรอ
มาเป็นอาทิตย์แล้วนี่
โอ
สองอาทิตย์
้
ไม่ได้ลงคงลงคลิปอะไรเลย
อืมอืมอืม
หมกมุ่นอยู่กับสะพานเนี่ย
โอเค วันนี้
เอฟซี คงถามหานานมากนะเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิป
โอ้ ทำสะพานอยู่
เออ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
เออ เห็นไหมมันไม่ได้ง่ายๆกว่าจะไปตัดไม้มาเนี่ย
อืม
เดินมาดูสิมันกี่ท่อนนี่
<chuckles> นับไม่ถ้วนน่าจะเป็นร้อยได้นะมั้งนี่ โอ้โห แต่ว่าก็ใกล้สมบูรณ์แล้วเนาะ พี่ยักษ์เนาะ
เหลืออีกนิดเดียวนี่เหลือปูแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยฮะ
เนาะ เนาะพี่ยักษ์เนาะ
เออ เดี๋ยว
<chuckles> อะไร
ขอตอกหน่อย
ขอตอก คุณเติมอะไรมาหรือเปล่า <laughs>
character character ของยักษ์เขาเป็นอย่างนี้
อ๋อ ไม่นะ
มันต้องฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนไปโดนตัวไหนมา
เหมือนณเดชน์จะจะดูดีกว่านี้นะ <laughs> เหมือนณเดชน์จะดูดีกว่านี้นะ
ฮะ มันอินไง
<laughs>
ฝากไว้ก่อน ผาลงอาคม
อืม
ฝากไว้ก่อน I believe I can fly โอ้อะไรวะไม่ใช่แล้วคนละเรื่อง มึงจะเข้าหรือไม่เข้า
คุณต้องมีผ้าอะไรพันมือเหมือนพี่ยักษ์ไหม ผ้าลงอาคมสีแดงอ่ะ
เดี๋ยวตอกดูก่อน ไม่เข้า ไม่เข้าใช่ไหม มึงจะเข้าหรือไม่เข้า ไม่เข้าใช่ไหม มึงเจอกู ไอ้ผีอ้วน <laughs> ไอ้ผีอ้วนมึงเจอกู เข้าไหมเข้าไหมส่งแตกเป้างับไปก่อน <laughs> ในหนังเขาไม่ได้ส่งแตกเป้าเรื่องจริงแตกเป้า เอ้ยเป็นไง
เข้าไหม
จะเหลือเลย เข้าใจยัง เข้าใจหรือยังว่าทำไมไม่ได้ลงคลิป เข้าใจหรือยังว่า
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
หายไปหลายอาทิตย์เนี่ย ไอ้ยักษ์มันทำอะไรอยู่ มันเหนื่อยขนาดไหนทำอยู่คนเดียวเข้าใจไหมไอ้ผีอ้วน เนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ ไปดูธี่หยดสอง ว่ากูเป็นอะไร เข้าใจไหมเออ ตอนนี้ไม่ใช่ผีชุดดำเข้าสิง ผีณเดชน์เข้าสิงเว้ยผีไอ้ยักษ์เข้าใจไหมไปดูอุ้ย อุ้ย อืม
<laughs>
มึงยังไม่พออีกเหรอ อืม มึงจะเลิกถ่ายไหม
พอแล้วพอแล้ว <laughs> พอแล้ว
มึงเลิกถ่ายไหมไอ้ผีอ้วน มึงจะเลิกถ่ายไหม
พอแล้วพอแล้ว
มึงไม่เลิกถ่ายใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่เลิกถ่ายใช่ไหมไอ้ผีอ้วนแค่นี้คนก็
<laughs>
ว่ากูเป็นบ้าแล้วนี่ มึงจะเจอมึงจะเจอ ด้ามพระประหลัดขีกกูไอ้ผีอ้วนมึงจะไปหรือไม่ไป
อย่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ไปไอ้ผีอ้วนกูจะเอาพระด้ามพระประหลัดขีก ทิ่มมึง
เออไปก่อนแล้วทุกคนกลัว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 